มีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะมอบให้ เดี๋ยวตอนนี้เราให้เวลอ๋อ หรือว่าวิดีโอวิดีโออะไรไม่มีอ๋อไม่ใช่ เป็นช่อเงินของทุกบ้านเลยโอ้มีบ้านมีบ้านจีนด้วยเหรอ ใช่นะ สมาชิกกี่คน ยี่สิบโอ้โหเอาไม่เน้นปริมาณ ไม่เน้นปริมาณ เน้นเน้นเข้าสังคมพอเนาะ Thank you so much นะ แล้วก็ขอบคุณบ้านคู่บ้านเม็กซิโกด้วย เม็กซิโก ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งตัวน้องไปสนุกต่อด้านใน เดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปสนุกต่อข้างใน ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มาในวันนี้นะคะ อาจจะอยู่ดึกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีถ่ายซีรีส์ต่อกันด้วย รักทุกคนมาก ๆ ไว้เจอกันอีเวนต์ต่อไปนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ ขอให้กลับบ้านกันดีๆนะคะ รักทุกคนเหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณ thank you so much for the gift. Thank you mama mama 我爱你，谢谢你们开开我嘛开我来看我，谢谢你们来看我，ใช่可以可以可以
กลับกันดีๆนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ อันนั้นบ้านมีนเบฟใช่ไหม พรุ่งนี้ขอให้สนุกนะ อะไรนะ บ้านอะไรนะ บ้านมีนา อ๋อ พรุ่งนี้ขอให้สนุกนะ พรุ่งนี้ใครมางานมีนเบฟไหม ฝากด้วยนะ ใครอยากมาให้กำลังใจมีนากับอุ้มมากันได้นะคะ โอเค มาเดี๋ยวห้องขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
ทุกคนยิ้มเยอะๆนะ
เอ่อ you send in the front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 
เย้
ข้างหน้าก็อยากเห็นจ้า
เข้าใจแค่นี้แหละ
เลยห้านาทีแล้ว
ไล่เหรอหรืออะไรนะ
ไม่เห็นค่ะเอาใหม่
แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้เปล่า
เฮ้ย ใครอยากสนุกไปด้านในต่อได้นะคะ งานยังไม่เลิกนะคะ โอเค Thank you นะ Inter fan love you so much thank you for coming love you Big hug นะกอดบลูทูธนะคะทุกคน
เป็นแฟนกันเหรอคะ